ลงมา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 กุบาริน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 ลงมานะลงมาเจ้าที่ลงมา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 นะลงมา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 คุยกันที่ผ่านล่างนี่ลงมาลงมาลงมาเจ้าที่เจ้าทางนะกุบาริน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 นะที่อยู่อ่างทองนะกุบาริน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 ว่าทำไมมันถึงขายไม่ได้ติดอะไรนะกุบาริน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 อนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตยุติยุติปีติปีติสิกเลสิกเลอนะยันโตอนะยันโตกายสันติกายสันติอนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตยุติยุติปีติปีติสิกเลสิกเลอนะยันโตอนะยันโตกายกุบาริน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 ลงมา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 คุยกันลงมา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 ติดอะไรลงมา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 เจ้าที่ลงมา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 นะผีพระชนหน่อยไม่หลุดนะลงมาลงมาลงมาคุณหวงอะไรนะติดอะไรถึงขายไม่ได้นะลงมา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 กุบาริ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 ลงมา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 ลงกุบาริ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 ลงมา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 เลยลงมาเลยลงมามีอะไรมีเหตุอันใดทำไมถึงมันขายไม่ได้หรือว่าอะไรมาคุยกันต้องการทำอะไรมันถูกนะ ขอให้ขายได้นะเขาขอเขาเดือดร้อนนี่เป็นล้านแล้วนะที่ตรงนี้นะไม่ต้องมาแรงไม่ต้องไว้นะผีบรรพชนอะไรต่างไม่หวงอยู่ก็ปล่อยซะนะครับสมบัติสิ่งของนอกกายจะขายให้ขายลูกหลานมีกินมีแดกเข้าใจไหมอุบาลีบาลีอุบาลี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 ทำไมไม่อยากให้ขายหรือไง ฮะทำไมถึงไม่อยากให้ขาย เพราะอะไร ฮะ เป็นญาติเป็นพี่น้องปู่ย่าตาทวดเลยหรือเปล่าถึงไม่อยากให้ขาย ฮะ ที่ผืนนี้ก็สมัยรัชกาลที่5เลยนะมีอะไรอยู่ ให้ขายได้ไหม ขอได้ไหม ขอให้ขายได้หรือเปล่า ทำไม มันมีอะไรห่วงหรือไง ที่ตั้งเป็นร้อยไร่เนี่ยฮะ ลูกเป็นหนี้เป็นล้านแล้วลูกหลานเนี่ยฮะ ให้ขายไหม ไม่ต้องยึดติดรู้ป่ะ มันมีเวลาไปอ่างทองกูคุยผ่านนี่แหละ ฮะ ให้ขายไม่ให้ขาย ว่ามาหัวหรือเปล่า ให้ขายหรือไม่ ว่ามาจะแก้ยังไงบอกมาจะได้ขายได้สักทีนะ ฮะ ยอมให้ขายหรือเปล่า ฮะ เจ้าที่กูว่าไม่ใช่เจ้าที่น่าจะเป็นทวดบรรพชนที่อยู่นะใช่ไหมที่เฝ้าอยู่ตรงนั้นน่ะ มันห่วงหรือไง ไม่ไปเกิดหรือไง ติดกับที่ตรงนี้หรือไงฮะตั้งแต่สมัยโฉนดตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5เนี่ยมีด้วยนะ โฉนดเนี่ยลองไปดูโฉนดสมัยร.5เนี่ยเปิดดูเนี่ยตากล้องเปิดดูโฉนด ฮะเป็นร้อยร้อยไร่แล้วเนี่ย ยอมไม่ยอมคุยกันมันมาดูหลายเจ้าแล้วนะ ถ้ายอม
เปิดตรงนี้พี่เปิด
จะได้ส่งไปเกิดสักทีรู้ป่ะไปเกิดไหม ไปเปล่า จะได้ไม่ต้องมายึดติดกับที่ดินผืนนี้อีกแล้วนะมันจะเปิดอีกหน้านึงที่สมัยเป็นโฉนดอะดูดิ โฉนดเก่าโบราณอยู่อ่างทองเลย รู้ป่ะอ่างทองก็เจ้าที่แรงด้วยเหรอน่ะ ไปเปล่า ฮะยอมให้ขายหรือเปล่าเอากูขอยอมให้ขายแล้วกันจะได้ไป
ห่างนิดนึงห่างนิดนึง
ใช่ไหม
เปิด
ยอมไม่ยอมกูบาเลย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  กูบาเลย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 จะได้ไม่ติดกัน จะได้ขายได้รู้ป่ะ มันไม่มีตังค์อยู่แล้วไอ้หาลูกหลานเนี่ยที่ขายนี่เป็นล้านแล้วธกสเนี่ยฮะ ขอแค่ขายอ่ะนะ ตายไปมันก็เอาอะไรไปไม่ได้หายยึดติดอีกชิบหายมันเอาที่มาได้ไหมล่ะ นะเงินทองสักบาทยังไปไม่ได้เลยจะยึดติดทำไมกับที่ดินผืนนี้
โอเค
ลูกหลานจะไม่มีจะแดกอยู่แล้ว ปล่อยไม่ปล่อย ว่ามา ยอมไม่ยอม ฮะ จะได้ให้ลูกหลานเอาเงินไปทำบุญใหญ่ให้รู้เปล่าจะได้ไปเกิด ไปเปล่าเอาเปล่าเอากูบาเลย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 เอาลงมาให้สุดลงมาลงมาลงมาจะได้มาคุยกันลงมากูบาเลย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 นะกูบาเลยนะมาทั้งหมดเลยนะไอ้เจ้าที่ทุกแปลงที่อยู่ในโฉนดไอ้กูบาเลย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 เอา ยอมเปล่า ยอมไหม จะยอมไม่ยอมว่ามา มันบนเนี่ยกูไว้แล้วเนี่ย รู้ป่ะ ยังไง ยอมไม่ยอม เขาอยากจะขายที่ก็คือปล่อยให้เขาขาย มึงก็ไปเกิดแค่นั้นแหละ รู้ไหมไปเรา กูบัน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 ร้องก็ร้อง ร้องก็ร้องกูบัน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  ว่าไง ฮะ ฮะ ยอมปล่อยไหม กูขอแล้วกันเอา รู้ป่ะให้มันขายได้แล้วกันคราวนี้นะ เอาเปล่า ไม่ต้องยึดติดกับที่แล้ว ได้ไหมได้นะรับปากแล้วนะแล้วมึงจะไปเกิดหรือเปล่า ไปไม่ไป หลายปีแล้วนั่นเป็นที่มึงเฝ้าที่ผืนนี้อยู่เนี่ยรู้ป่ะมันหลายปีแล้วที่มึงไม่ได้ไปเกิดไปผุดไปเกิดเนี่ยเพราะมึงยึดติดอยู่กับที่ดินเนี่ยฮะ ถูกไหม มึงไม่ไปสักทีอ่ะลูกหลานมึงก็ขายที่ไม่ได้มึงก็ต้องไปดลจิตดลใจให้เขาไม่เอาที่มึงนะ รู้ป่ะไปนะเลิกยึดติดซะแล้วรู้ป่ะ กูเรียกมึงมาคุยก็เสียแรงมากพอแล้วรู้ป่ะ รู้ไหม ไปเกิด รู้ป่ะโอ้ ปล่อยวางที่ดินทั้งหมดนะรู้ไหมกูว่าน่าจะเป็นนุ่นรุ่นตาทวดเลยใช่ไหมเนี่ยทวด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 เลยใช่ไหม เอา นะไปนะเอาหมากไหม ไม่เอานะไปเกิดนะ ไปแล้วนะไม่ถามว่าชื่ออะไรเพราะมันมาคนเดียวกูไม่รู้นะ เอาถือ สัตว์เพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นนะจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดนะอย่ายึดติดกับที่ผืนนี้อีกเลยนะไปซะนะไปสู่ภพภูมิที่ดีซะนะไปตามวาระกรรมของเจ้าได้แล้วนะเลิกเฝ้าได้แล้วนะให้ขายที่ได้รู้ไหม ปล่อยวางให้เจ้าของใหม่เขามาอยู่แล้วนะ เขาจะได้เอาเงินไปใช้หนี้ทำบุญให้รู้ป่ะจะบอกร่างให้เข้าใจไหม เดี๋ยวไปกับบริวารข้านะบริวารยักษ์นะรู้ไหมถนนว่าเคยทำบุญให้ใครของมึงใช่ยากก็ยมราชรู้ไหมนะ นะเอานะผลบุญที่ข้าทำนะขออุทิศให้แด่ให้มึงนะหลุดพ้นนะบ่วงกรรมนะความยึดติดยึดมั่นถือมั่นนะบริวารข้าจงมารับดวงจิตดวงวิญญาณของเจ้าที่หรือว่าญาติพี่น้องของนางนี่นะไปชดใช้กรรมไป ไงกูเก่งไหม เก่งป่ะ มึงเห็นกับตาแล้วใช่ไหมไง มึงดูแต่ในนั้นน่ะมึงดูแต่ในคลิปมันก็เท่านั้นแหละเห็นกับตาเป็นไง กูหน้าม้าไหมกูต้องมีเฟซไหม กูเดียวได้หมดแหละที่หายไม่จำเป็น นะกราบมือบนไว้กูเปิดให้แล้วนะไปดูคลิปนะ บนกูไว้นะ บนไว้ ขายได้ทุกวันนะ ขายได้นะ เอาจุดธูป4 ดอกเอาไอ้ธูปเนี้ยไปปักเลยกูคุยให้หมดแล้วกูเรียกเจ้าที่กูเรียกญาติมึงมาคุยหมดแล้ว รู้ป่ะไปดูในคลิปฮะ ไงงง เกิดมาเคยเป็นไหมเนี่ย ไม่เคยเลยโอ้โหอ่อนเรี่ยวอ่อนแรงเลยมึง เกิดมาไม่เคยเป็นเดี๋ยวมาเอาโฉนดด้วยเอามาคิวต่อไป